สวัสดีครับ สวัสดีเจ้าเกมเมอร์ทุกท่านและท่านผู้ชมทางบ้านที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับพี่จินคนเดิมเพิ่มเติมคือกิจกรรมที่เข้ามาใหม่นั่นเองนะผมซึ่งวันนี้จะเป็นทางด้านของกิจกรรมแบบไหนเท่ไหมคุ้มไหมเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะผมซึ่ง พี่ก็ต้องขออนุญาตชี้แจงนิดนึงนะผมเพราะว่าที่หายไปยาวนานพอสมควรก็ คอมพี่พังนั่นเองต้องขออภัยณที่นี้ไปด้วยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้คอมซ่อมเสร็จแล้วเหลือแต่ไปเอานั่นเองนะผมซึ่งรอนิดนึงนะผมวันนี้พี่ก็อดใจไม่ไหวจริงๆต้องมาทำคลิปในโทรศัพท์นั่นเอง <laughs> ถ้าเสียงแปลกหรือว่าเปลี่ยนไปก็ต้องขออภัยณที่นี้ไว้ด้วยนะผมมา วันนี้ ตัดในโทรศัพท์จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะผมว่าวันนี้กิจกรรมอะไรเดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคนะผมเข้ามาปุ๊บหน้าตากิจกรรมก็จะมีชื่อว่า BP ซีซั่นที่ 23 คู่รักไมโครเวฟนั่นเองนะผมไปคลิกเข้าไปได้เลยนะผมเข้าไปปุ๊บ อันนี้พี่ต้องขอไปไว้ด้วยนะผมเพราะว่าพี่สุ่มไปแล้วนั่นเองนะผมซึ่งเดี๋ยวพี่จะรีวิวคร่าวๆให้ดูนะผมว่าซีซั่นนี้จะมีอะไรกันบ้างเท่ไหมคุ้มไหมนั่นเองนะผมมา ซึ่งเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่จะแยก สายฟรีกับสายเติมด้วยกันนะผมมาไปพูดตามทางเพจนะผมมาคลิกไปได้เลยนะผมคลิกมาปุ๊บ เริ่มที่ เดี๋ยวพี่จะเริ่มทางด้านของสายฟรีกันก่อนแล้วกันนะผมสายฟรีเวลที่10รับเลยนะผม skyboard ไมโครเวฟอันนี้ไม่ได้เลยนะผมหน้าตาก็ประมาณนี้นะผมมา แล้วก็ชิ้นต่อไปนะผมจะเป็นเวลที่20รับไปได้เลยนะผมแบนเนอร์ไมโครเวฟหรือว่าฉากหลังโปรไฟล์นั่นเองนะผมหน้าตาก็ประมาณนี้ แล้วก็เวลต่อไปนะผมจะเป็นเวลที่50รับไปได้เลยนะผมโปรไฟล์ ไมโครเวฟนั่นเองนะผมแล้วก็เวลที่70รับ skin รองเท้า คู่นี้ได้เลยนะผมเพราะว่าใส่ได้ทั้งชายและหญิงนะแล้วก็เวลที่80รับไปเลยนะผมกล่องดวงใจหรือว่ากล่องศพนั่นเองนะผมหน้าตาก็ประมาณนี้เฮ้ยพี่ชอบนะ มันมีลูกระเบิดอยู่ข้างในด้วย แล้วก็ทางด้านของสายเติมนะผมเวลที่1รับเลยนะผมชุดผู้หญิงแยกได้ทั้งหมดก็4ชิ้นด้วยกันนะผมชิ้นแรกของน้องก็จะเป็นทางด้านของเสื้อ เสื้อก็ประมาณนี้นะจะมีเอฟเฟกต์ เปลวไฟแล้วก็ชิ้นที่2จะเป็นทางด้านของกางเกงนะผมกางเกงก็ประมาณนี้นะข้างหลังก็จะเป็นแบบลูกระเบิด2ลูกนะผม แล้วก็ชิ้นที่3จะเป็น skin รองเท้า ประมาณนี้เลยนะผมแล้วก็ชิ้นสุดท้ายก็คือ ส่วนหัวนั่นเองส่วนหัวก็ประมาณนี้นะ พี่ว่าหัวมันไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะ อุ้ย อ้าปากเหรอโอ้มันอ้าปากเย็ดเข้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเพิ่มท่าทางนะผมแล้วก็ แถบชื่อสังหารอันสุดท้ายก็จะเป็นตราโปรไฟล์แบนเนอร์นั่นเองนะไปแล้วก็เวลที่30นะผมรับ skin กระเป๋าอันนี้ได้เลยนะผมหน้าตาก็ประมาณนี้นะ มันแยกเวล1เวล2ไม่ได้หรอ แต่ก็เท่ดีนะ เฮ้ยมันแยกไม่ได้หรอ เอ้างงเลย แล้วก็เวลที่40นะผมรับ skyboard ไมโครเวฟอันนี้ไม่ได้เลยนะผมอุ้ยเท่นะ มันแบบเปลวไฟอ่ะแล้วก็เวลที่ 50 รับ skin MP40 กระบอกนี้ไปได้เลยนะ stat ของน้องก็จะเป็น แม่นยำบวก2ความเร็วในการ reload บวก1ลบความเร็วในการเคลื่อนที่นั่นเองซึ่ง ไม่ส่งผลอะไรอยู่แล้วถ้าเราไม่ถือปืนนะแล้วก็เวลต่อไปนะผมเวลที่ 60 รับ skin มีดไปได้เลยนะผมไอ้มีดปลานะมีดปลาก็ประมาณนี้นะผมมีมันเท่นะ เชดติดไฟอ่ะคิดดู แล้วก็เวลต่อไปนะผมเวลที่ 70 รับ skin ระเบิดไมโครเวฟอันนี้ได้เลยนะผมประมาณนี้นะ ก็ได้อยู่นะ ต่อไปนะผมเวลที่ 90 เป็นของที่ผมว่าไม่ควรพลาดนะผม มันคล้ายๆแบบว่า แล้วก็ตุ้ม <laughs> โคตรเฟี้ยวกระเจี๊ยบเรืองแสงไม่ใช่นะพี่จิน <laughs> นะก็ประมาณนี้นะผม ต่อไปนะผมเวลที่ 100 ก็รับไปเลยนะผมชุดผู้ชายนั่นเองนะผมชุดผู้ชายก็ประมาณนี้นะแยกได้ทั้งหมดก็4ชิ้นด้วยกันนะผมพี่มองว่าชุดผู้ชายมันเท่กว่านะ ดูดิ มาหน่อยวะชิ้นแรกของน้องจะเป็นทางด้านของเสื้อนั่นเองอุ้ยมีแบบ อุณหภูมิบอกเรียบร้อยนะ อันนี้เริ่มเดือดอันนี้เดือดจัด <laughs> ข้างหน้าก็ประมาณนี้นะผมมาชิ้นที่2นะผมจะเป็นทางด้านของกางเกงของน้องนั่นเอง ก็จะมีแบบเปลวไฟนะที่ขาแล้วก็มีเกจวัดให้ด้วยนะเย็ดเค โคตรตึง มีเกจวัดได้ด้วยเย็ดเค แล้วก็ชิ้นที่3นะผมจะเป็นทางด้านของ skin รองเท้านั่นเองนะผมรองเท้าของน้องก็ประมาณนี้ แล้วก็ชิ้นที่4นะผมจะเป็นทางด้านของส่วนหัวนั่นเองดูดิหัวมันเท่กว่านะเพราะว่ามันเป็นแบบตา X นะตาสีแดง ดูดิมันเท่กว่านะมองยังไงก็เท่กว่านะชุดผู้ชายอ่ะ โดยรวมก็ประมาณนี้เลยนะผมสำหรับ กิจกรรม Booyah Pass ซีซั่นที่ 23 นั่นเองนะผม พ่อหนุ่มไมโครเวฟนั่นเองนะผมว่าแล้วก็จะมีแถมมาด้วยนะสำหรับเวลที่ 100 นะผมรับส่วนลดซีซั่นถัดไป ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคนะผมว่า สำหรับน้องคนไหนที่แบบว่ายังไม่ได้เลื่อนขั้นผมพี่ก็แนะนำอีกวิธีหนึ่งก็คือการสุ่มตู้นั่นเองนะผมตู้ก็ หมดน้อยนะสำหรับคนที่แบบว่ามีดวงนิดนึงนะผม <laughs> ซึ่งพี่ก็หมดน้อยนะพี่สุ่มตู้นั่นเอง ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับกิจกรรม Booyah Pass ซีซั่นที่ 23 นั่นเองน้องคนไหนเข้ามาจัด ยังไง เลื่อนยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยแล้วกันนะผมไม่ว่าน้องจะแบบว่าพี่ครับผมไปสุ่มเอาพี่ครับผมเลื่อนเอา น้องก็คอมเมนต์กันได้นะผมว่าแบบไหนคุ้มกว่ากัน โอเคน้องก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมเข้ามาดูกัน ไอเซกันไปสวัสดีครับผม ไม่แน่คลิปหน้าก็จะเป็นแบบว่าตัดในคอมนะเพราะว่าคอมใกล้ถึงแล้วนิดเดียว